สำหรับใครที่อยากดูอุ้มเมอร์เล่นแบบสดๆนะครับหรือว่าอยากจะเล่นกับอุ้มเมอร์นะครับสามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ stream กับทุกวันนะจ้าอย่าลืมตามกันมาเยอะๆนะครับมาพูดคุยกันเนาะ สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาดันแรงค์ 4v4 ขึ้นแรงแดง 14 ดาวครั้งแรกในชีวิตนะครับซึ่งคนขอกันมาแบบค่อนข้างจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะแต่มีคนขอมานะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นให้กันนะครับซึ่งเป็นการขึ้นแรงแดงครั้งแรกในชีวิตของผมนะคิดซะว่าแบบนั้นแล้วกันเพราะว่าผมไม่เคยขึ้นแรงแดง 4v4 เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ CD นี้มาก็คือมันขึ้นแรงแดงแล้วนะเพราะว่าน้องเขาไต่ไว้นะครับแล้วผมก็จะมาเก็บให้มันขึ้น 14 ดาวนะครับมาดูซิว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมไปดูคลิปกันต่อเลยนักแข่งก็เป็นพี่นี่ไงพี่นักแข่งรู้จักเปล่า
ปรมาจารย์สปิคือ
ใช่ใช่ใช่ปรมาจารย์สปีกี้โบกสปีกี้โบก
เป็น อ้าว ผมว่าแล้วเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มาทำไมวะ
มิชา
ใช่
นั่นแหละพี่บอกแล้วหินไปเปลี่ยน skill เลยหินเรือมา
น้ำตาหน้าแล้วกัน
เอ้า
เนี่ยมันอยู่ด้านหน้าพี่มันอยู่ด้านหน้าพี่
เห็นไหม
กองกลางกองกลางกองกลาง
อุ้ย
ดาวแค่นั้นแหละให้ไป2 เม็ดไม่ให้เยอะ ฝั่งพี่มีเอามาต่อยมันเลยเหรอ เฮ้ยมันเอามาต่อยแล้ว ระวังระวัง
ดาว
สวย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  เหลือด้านนอกปะ
พี่ตามผมมาพี่ตามผมพี่ตามผมพี่ตามผม
เอามันดาวอะไรอ่ะเอามันดาวอะไรอ่ะเอามันชุบกันมันอยู่ด้านบนทีมันอยู่ด้านบนด้านบน
พี่
ดาวโดนหัวทุกเม็ดแค่นั้นแหละ โดนหัว2 ตัวมาดิ โคตรเวอร์
ผมเป็นตัวถ่วงทีมครับสมัครสมาชิกได้นะ
เขาว่าอยู่มันชุบกันได้ไงวะ
อยู่ลงน้องเขาเหรอ
พี่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่อะไรใช่ใช่ใช่
ตีตึงตีตึงบอกเลย
ไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนี้เจอละเจอละ
สอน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 
สอนอยู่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 เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มันจะซ้ำมันจะซ้ำ
พี่ไม่เจ็บเลย
โอ้เรียบร้อยเดี๋ยวพี่หาเหรียญไปชุบเดี๋ยวพี่หาเหรียญไปชุบหิน
ใช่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 
เอ้ย
พี่ผมไปเจอใน TikTok มาเขาบอกว่าคนที่งอเอียนอจะพิมพ์ไม่จบประโยค
อะไรอ่ะคืออะไรนอเอียนอ
คอเอียนองเงียนไม่เอก
คืออะไรทีอธิบายพี่ฟังหน่อย
ใช่
อ้วน
ใช่
อ้วน
วิธี
อ๋ออ้วน
อธิบายให้น้องฟังหน่อยน้องไม่เข้าใจ
อ้วนเหรอ
อ้วนเหรอ
ม่วนเหรอ
โดนแน่บึ้มดาว
เดี๋ยวนะผม
ไม่ดาวไม่ดาวนะไม่ดาวนะพี่พูดเล่นนะ
ตัว
พี่นี่ไงดาว
ดาวสี่ดาวสี่
เอามันดาวดิมันดาวหนึ่งอ่ะเห็นปะ
เอ้ยไม่ใช่พี่อุ้มปาระเบิดไปดาว
ใช่ไม่ดาวไม่ดาวไม่ใช่ระเบิดพี่ระเบิดใครก็ไม่รู้ แล้วดาวดาวจริงเนี่ยมันดาวจริงเนี่ยด้านหลังเนี่ยด้านหน้าเลย
พี่อยู่ไหน
มาดิมาดิชาร์จเลยชาร์จเลยเนี่ย
ครบอยู่ครบอยู่
ดาวดาว
อ๋อมันอยู่นี่
เอ้า
อ๋อมันอยู่ตรงหลังมันดาวแล้วมันดาวแล้วมันดาวแล้วทีมาก่อนทีมาก่อนทีลงมาทีมันจะชุบกันที
ไม่ได้ ผมมี
อย่าไปกลัวดิหินลงมามันโอ้ยหินพี่รอหินอยู่นะ
โอ้มี
หิน หิน หินยิงมันมันจะชุบกันสามก่อนสามก่อนเออนั่นแหละหิน ยิงมันยิงมัน หินต้องโชว์แล้วช็อตเนี้ยไฮไลท์เลยไฮไลท์เลยพี่จับกล้องอยู่
ดับหัวมัง
เปิดเพลงอายุซีเปิดเพลงอายุ
โอ้เมื่อกี้อ่ะมันไปหลบหลังเหลี่ยมอ่ะเล่นโคตรเป็นอ่ะตี้นู้นอ่ะ
ไปที่
ใช่ใช่ใช่วัยรุ่นไม้ขีดไฟ
ไม่ได้ พี่หลอดไปพี่ไม่บอก
<laughs> หลังหลังหินหลัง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  เย็ดเค
ตัว
เอาหัวหัวหัว อุ้ย
เนี่ย
เกือบตาย
มันเกือบตายว่ะ
เกือบตายนะเนี่ยเย็ดแอกด้วยว่ะเขามีท่าเต้นนะ มันดันว่ะมันดันว่ะมันดันว่ะ
ที่มันเห็น เอาหัวเอาหัวเอาหัวจะดาวจะดาวจะดาว
จะดาวจะดาวจะดาวหมายถึงมัน
เรา
โอเคนั่งแบบนั้นสิ
จะดาว
ลุย
ดาวสองดาวสองทีดาวสองที
อย่าโง่อยู่อย่าโง่อยู่
ดาวสามทีดาวสามดาวสามมาดิ
พี่ไปตรงผมพี่ตัวพี่ถุยพี่ไปตรงผม
มาดิ
ผมยิงหัวไปแล้ว9893ของไม่ดี ตาย
มันอยู่พี่มันอยู่พี่ หมดเอ้ยหัวสี่ตัวโคตรเวอร์ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์จับกล้องจับกล้อง
นะวิ่งเข้าบ้านนะมึงดาว
พี่น้องหนึ่ง
น้องหนึ่งเหรอ
โดนเลยมี
พี่ระเบิดให้พี่เอาระเบิดให้พี่เอาระเบิดให้ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ยิงโดนหัวไป187
บ้านโดน เลยมี
ชาร์จเลยเหรอชาร์จเลยเหรอจะเอาแบบนั้นเลยเหรอ พี่ไม่มีสายชาร์จแบตนะพี่ไม่มีสายชาร์จแบตเอ้ยมีตัวมีตัว มีตัวตรงนี้มีตัวตรงนี้บิว
ทำไมกูต้องตายคนแรกตลอดเลยวะ
บ้านโดนเลยมี
บันโดเรมี่แฮ่นั่นมันโดเรมอนหรือเปล่า
บ้านโดนเลยมีบ้านโดนเลยมีโดเรมอนไม่อยู่
โอเคโอเคอยู่บ้านโดเอ้ยมันแปลงร่างเป็นลิงมันแปลงร่างเป็นลิงมา
ยิงมันยิงมันน้องชายเอ้ยไม่ใช่ยิงมันพี่ชาย
ดาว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 
สวยสวยดันเลย
โดนตัวนะโดนตัวนะโดนตัวนะ
ดันเลยดันเลย
เอ้ยพี่ชาย
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้วไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ซ่อนก่อนพี่ซ่อนก่อน
โอ้ฟามาหาว
เฮ้ยเอาโดนหัวนี่หว่านึกว่าโดนตัว
พี่มันอยู่ฝั่งนู้นสองตัวเลยพี่
มันมาแล้ว
มันดันมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะพี่ได้ยินแล้ว
พี่อุ้มวิ่งวน
เฮ้ย
แม่
เอ้ย
หัวแตก
ฟามาอีกโคตรแรงอ่ะ
จริง ตีนี้แม่งตึงจังวะ
ทางปลอดภัยนะครับพี่น้อง
ดาวหมายถึงเรา
บัก บักหน้าต่าง
มันดาว
โอเคโอเคโอเคไม่เล่นมุกละไม่เล่นมุกละ พี่ซ้อนอยู่ทีพี่ซ้อนอยู่เอามันทีเอามันเอามัน
เฮ้ยผมกระโดดยิง
เฮ้ยโคโน่โคโน่โคโน่ระวัง
ตัวสองตัว
ยิงหัว
ได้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 เฮ้ยเฮ้ยมันมีตรงตัวตรงรั้วตรงรั้วเลย
บิวบักหน้าต่างอ่ะ
เอาพี่โดนพี่ดาวหินพี่รออยู่หินหินพี่ดาวหินไอ้วอไอ้วอด้านนอกมีปะทางไงหน่อย
สองตัวมาหน่อยครับผม
โอเคโอเคโอเคอยู่ฝั่งนี้ก็มีหิน เดี๋ยวเราแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ปาระเบิดก่อน
เปิด
เอ้ยหินเก็บยาไปหินเก็บยาไปไม่ต้องมาให้พี่ หินมาเก็บยา
ผมเป็นซูเปอร์แมน
โอเคโอเค
เก็บในจุดจากตัวนี้
ได้ได้ได้ระเบิดมาอย่างเท่โดนตัวเองเย็ดเข้
ตัวเดียว
อ้าวมันโดนระเบิดตัวเอง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวฝั่งนู้นระวังระวัง พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน สวย
โอ้โห
เอาว่า
มันอยู่บ้านโดเรมี่สี่ตัวเลย
บ้านโดเรมี่ไม่ใช่กี่ตัวตรงหลังห้องน้ำมีพี่เห็นแล้วเนี่ย แตก
เฮ้ยมันโดนเปิดผมไป104ด้วยใช่ถ้ามีไอ้วอ ไม่
เนี่ยมันอยู่ด้านหน้าพี่เนี่ย
พี่
ผมอยู่นะ
โอ้โหไม่ดาวอ่ะ
ผมกดระเบิดพี่ผมกดระเบิดไปแล้ว
คนเดียวที่ตายคนแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองตัวเลยตรง
เจ็บพี่
ดาวสองดาวสองดาวสอง
สวย
เหลือฝั่งนู้นเหลือฝั่งนู้น
พี่ต้องไปดูจะดาวเจ็บมาก
เฮ้ยมันมาแล้วทีมันดาวแล้วมันดาวสองแล้วมาหน่อยมาหน่อยเร็วๆฝั่งพี่อ่ะเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่ยิงเจ็บแล้วเจ็บมากเลยเข้าเลยเข้าเลยทีไม่ต้องกลัวพี่ยิงเจ็บแล้วโคตรเจ็บ
เอ้ยไม่ใช่เราแพ้นะแพ้นะ
เฮ้ยระเบิดระเบิด บิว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 หลังบิวข้างหลัง สวยสวยเออหมดเย็ดเคโคตรตึง
ก่อนอ่ะ เอ้ยมาดูกัน
ต้องแบบนี้สิ
ใครได้ที่หนึ่งก็ดูเอา
เย้แล้วว่ะ
สักพักสักพักพี่อุ้มเดี๋ยวมาดู
ใช่ใช่ MVP ก็ต้องเป็นพี่แล้ววะสุดหล่อ
ก็ตึงอะนะ
ใช่ใช่
เอา
ใช่ใช่ใช่หินพูดถูกหินพูดถูก
ไม่ไงอ่ะ
แน่นอนแน่นอนคอนมันตึงคอนมันตึง
เดี๋ยวแต่
ขอเปลี่ยนชื่อแป๊บ
โอเคโอเค
เห็นนินจาเต่าปะ
นินตาโต
นินจาเต่าเจ้าสีขาว
หนึ่งตาเต่า
อ่ะ
<laughs> นินตาต่อ
อันนี้
ได้นี่ไงพี่วิ่งมาฝั่งนี้มาดิมาดิ
เฮ้ยพี่น้องประชาชน
แล้วเขา
เนี่ยตามพี่มาเลย
โหตึง
หุยใครมันอยู่ด้านบนอ่ะใครมันขึ้นด้านบนหลังคาบ้านฟาร์มมีตัวนะ
พี่น้องประชาชนได้ยินไหมเนี่ย
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินน้องชาย มีตัวตรงรั้วมีตัวตรงรั้วที ดาวเหรอ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
น็อกมันโดนระเบิดผมน็อก
ทีมันมีตัวด้านบนทีด้านบนอ่ะบนบ้านฟาร์มอ่ะ
นั่นแหละคนบ้านฟ้าผมมาระเบิดน็อก
ใช่ใช่ใช่อ๋อนอกแล้วเหรอเอาเหลือตัวเดียวแน่เลยเหรอ
อยู่ตรงบิว
เอาดีเอาดี
นู่นนู่นมันอยู่กับบิวนู่น
หินเก็บสองนะ
เอาหมด
สวย
อะไรเนี่ย
เอ้ยพี่หินเก็บสองนะหินเก็บสองนะหินตึงสุดในตี้ละ
เอา เย้เราอ่ะ
มาแข่งตอนผม1 ขวบพี่อุ้มขโมยไอติมผม
ใช่เหรอโอ้
นะ
ตอนนั้นพี่ยังจำได้เลย เราทักทายในตรง ช่องคลอดแม่นี่ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยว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 
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเค
เฮ้ยตรงบิว
กี่ตัว เว้ยฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
สองตัว
เว้ยมันเล่นปืนอะไรอ่ะโคตรแรง
จะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่งจะดาว
น็อกหนึ่งพี่
ได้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 โคโน่อยู่
ซ้อนซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
น็อกสอง
สวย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 มันอยู่กับบิวตัวเดียวใช่ปะ
สวยสวย
ตรงบิวไปเดียว
ตรงไหนอ่ะ
เจ็บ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 อะไร
เอาบิวมันฟาร์มาส มันอยู่ตรงนี้พี่ไม่เห็น โอ้พี่โดนฟาร์มาสเปิดหัวเลย damage 0 kill อ่ะอะไรเนี่ย2เกมแล้วเนี่ย
อุ้ย เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
มันฟาร์มาสมันฟาร์มาสระวังระวัง
เจ็บแล้ว
เฮ้ยเจ็บแล้ว แล้วเจ็บแล้วเจ็บมาก
โอ้เจ็บแล้ว <laughs> เยอะคนเดียวหมดเลยพี่บอกแล้ว NB แม่งเอาเรื่อง
เจ็บมากหินมันเจ็บมากหินเจ็บมากเร็วเลย
หินหินหิน มีระเบิดใช่ป่ะหิน
เจ็บมากโอเค
สวยหินสวย บึ้ม
อุ้ย
หินระเบิดอีกหินระเบิดอีกหนึ่งวิหนึ่งวิเออ
มาชุบได้ไหม
Triple kill.
อ้าว
ว้า
หินระวัง
มันเจ็บมากเจ็บมากมันเจ็บมากมันไม่มียาหินมัน
หินมันเจ็บมาก มันเอาเราได้เลยมันเอาเราได้เลยตัวเดียว ตัวเดียวเสียวทั้งตี้บอกเลยตัวเนี้ยใครวะชื่ออะไรวะบุญเหลือเสียวทั้งตี้
บุญ
พี่หิน
รู้
อีห่าบุญเหลือแม่งเสียวทั้งตี้ว่ะโคตรตึงกดไลค์ให้เลย
เอาหัวใจเราไปด้วย
ฝั่งโน้นนี่ว่ะ
อันแรกอ่ะ
เฮ้ยมันเจ็บ <laughs> ไม่เคยทำผมเลย
ฝั่งพี่ก็มีว่ะเป้าพี่ไม่ล็อกด้วยตรงเนี้ย
มาไหนพี่บิวพี่บิวระวังพี่
เยี่ยบุญ
บิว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 มันมีตัวด้านบนพี่ได้ยินเสียงตัวหนึ่ง สองตัวเลยนี่ว่ะ
First blood.
อุ้ยบุญเหลือ
บุญเหลือบุญเหลือ
พี่
เมี่ยงบุญเหลือพาเสียว บุญเหลือเสียวทั้งตี้นี่ว่ะ
พี่ฝั่งนู้นมันเลย
บุญเหลือ
ใช่เหรอ
มันเลย
บุญเหลือยืนวัดเลยอ่ะ
นี่ไงใครมายืนกับพี่อ่ะ พี่ได้ยินเสียงอยู่อ่ะตัวนึงอ่ะ
บุญเหลือยืนวัดเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
สวย
มาดิ
พี่บิวหนึ่งสี่ไฮไลท์
ไฮไลท์ไฮไลท์พี่ไหวพี่อะไรพี่เอาอยู่
ขวาขวาขวาดิ
เฮ้ยพี่ลืมเก็บไว้บอ
เดี๋ยวเมื่อกี้
มาแล้ว ขวามาขวามาขวามาพี่ขวามา
โอ้เรียบร้อยพี่เอาไม่อยู่ว่ะ
พี่ชายได้ยินไหม
แม่งบุญเหลือพาเสียวพี่บอกแล้วบุญเหลือแม่งเอาเรื่อง
ได้ดูด้วย
พี่ได้ยินผมไหม
ไม่ได้ยินน้องชายไม่ได้ยินเลย
เมื่อกี้พลาดในบุญเหลือ
ใช่ใช่ อะไรเนี่ยหินเป็นไรเนี่ย
คนพี่เหมือนเอ้ย
เอา บุญเหลือแม่งพาเสียวทั้งตีเลยเมื่อกี้ โอ้โหจะตายโอ้ โห เลือดเหลือ5 เปอร์
ใจเย็นใจ
หินมาอยู่กับหิน3ตัวนั่นน่ะ ดาวนี่ว่ะ
ดาวดาวดาว
ดาวหนึ่ง
ดาว เนี่ยอยู่กับหิน2ตัว
มันสองตัวเลยสามตัวมันชุบกันแล้วใส่ยิงเจ็บแล้วไอ้ยิงน็อกดิ
ใช่เหรอ
ดาวดาว
เอาหมดเลยนี่ว่ะ เย้เราว่ะ พี่หนึ่งคิวเองอ่ะ
มายิงตึงนะมา
อ้าวอ้าวมาอะไรอะไรหินเป็นไร
เป็นคนครับเป็นคนที่หล่อ
ไม่ใช่เหรอ เย
หล่อ็ไหม
ด มีสาวมาจีบยังมีสาวมาจีบยัง
ที่หล่อกว่า
ใช่เหรอบิวหลอกกว่าบิวขอกระสุนแดงได้ไหม
ไม่
ไม่อะไรอีก
มันไม่
ว่า
วะ
มันไม่แฟร์เลยด่านเนี้ย พี่เล่นด่านใหม่ไม่เป็นว่ะถ้าเป็นด่านเก่านะพี่บอกเลย20คิวขึ้นอ่ะ เว้ยมันนันเข้าหอสมุดตรงกลางอ่ะหินเห็นปะ ตรงนั้นเลยอ่ะ เอ้า
ไม่กล้าไปอ่ะ
บุญเหลือเสียวทั้งที่ บุญเหลือ
คะแนน
หุยหิน3ตัว หิน3ตัว ทีตรงนี้3ตัวหินทีเนี่ยข้างๆเองเห็นปะ เออทีเอาหมดทีโอเยอะทีโอหมด นั่นแหละทีตัวเดียวตัวเดียวที
หนูหน่อย
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
หนูหน่อยจ้ะแม่จ๋า
เออ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
สวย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 
ยาวก่อนพี่อย่ารีบ
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
คุณพ่อ
<laughs> เกมนี้พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ
ถ้าเป็น
ขอเงินสนับสนุนไอวอลหน่อยครับใครจะบริจาคกันก็บริจาคได้นะคนละ1-2 ก้อน
คนละหนึ่งสอง
สนับสนุนอีกมีใครสนับสนุนเราหรือเปล่า
ผมเอง
ซื้อไหมล่ะซื้อแล้ว
โหเกมนี้พี่ขอปิดเกมเองแล้วกันไม่ได้โชว์เลย
กันหนม
เอาเลย
ที่เรา5 คิวทุกคนเลย
อะไร5คิว พี่0 คิว
คนหล่อมัน
ใช่ใช่คนหลอก
เฮ้ยโดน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 
มาดิ
ก็ระเบิด
หน้าใครรักวะ
ผมเอง
เฮ้ยบุญเหลือมันอยู่กับพี่บุญเหลืออยู่กับพี่มาหน่อย
อะคุณเหลือ
เฮ้ยบุญเหลือมันอยู่กับพี่ทุกคนว่าทำไมกูต้องโดนบุญเหลือวะ บุญเหลือแม่งพาพี่เสียวเว้ยแม่ง ไอ้บุญเหลือเนี่ยเอาหิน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 เข้าหลังมัน
ของผม
ตั้งไอ้วัวไปติด
สวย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 
ให้คุณเหลือ
มันอยู่ไหนอ่ะ
เหลือบุญเหลือบุญเหลือบุญเหลือหน้าที่
ให้บุญมันให้บุญมัน
บุญเหลือหน้าที่
โคนิจิวะ
บุญเหลือดักบุญเหลือดักบุญเหลือดักสวยสวยขังไว้เลยขังไว้เลยขังไว้เลย นี่อ่ะเยเท่ขึ้น14ดาวแล้ว
ไม่ถ้าเล่น4v4
ขึ้น14ดาวครั้งแรกในชีวิตนะครับทุกคน
ว้าว ดูก่อน
ถ้าผมเล่นไอ้หนึ่งไม่เอาไหนโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่อุ้ม
โอ้พี่2คิวอ่ะ ใช่เหรอ
บอกแล้วถ้าผมเล่น4v4ยังไงก็ชนะ
อาจารย์กับพี่ศิลา
เยสเอาว่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย